ตอนแรกพอได้ยินว่าน้อง search หาองค์ดำแค่นั้นแหละ ความรู้สึกมันบอกเลยว่าน่าจะเป็นลูกเรานะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาส ตำบลหัวลำ อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่นี่มีการทอดผ้าป่าค่ะ นอกจากจะมีงานทอดผ้าป่าแล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวแปลกๆมาให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ เดี๋ยวตามเราเข้ามาชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะจี้กง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราได้มาทำบุญที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาส มันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ให้เราได้รู้ได้สัมผัสนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีของคุณผู้ชมนะคะ ที่เราได้มาเจอกับจี้กงอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คุณปัทมพรสิทธิราช หรือผู้มีญาณสมบัติพิเศษหรือจี้กงนะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ ซึ่งมาเจอกันโดยบังเอิญ แต่น้องคนนี้เขามีเรื่องราวให้เราได้ยินได้ฟังจนเราทึ่งเลยนะคะ คนที่ดูรายการของเรานะคะ แล้วเกิดความรู้สึกว่าดูแล้วอยากเจอจี้กงนะคะ เขาก็ได้อธิษฐานจิตไว้ แล้วก็เจอจี้กง ซึ่งตอนนั้นทางจี้กงเนี่ยก็อยากให้คนที่เป็นสาธุชนผู้ใจบุญได้มาสร้างพระพุทธรูปปางหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะขอคุยกับจี้กงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะจี้กง
ค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
ได้ยินจี้กงบอกว่าวันหนึ่งจี้กงจะไปที่เขาวงพระจันทร์ สามพัน กว่าขั้นใช่ไหมคะ
ใช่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 ค่ะ
แล้วตอนแรกจี้กงก็ถามว่าจะไปไหม เราก็บอกว่าโอ้แค่เจ็ดร้อยกว่าขั้นเนี่ย ถ้าสามร้อยยังพอว่าเจ็ดร้อยก็ยอมแพ้แล้ว สามพันไม่ต้องพูดถึง เราก็เลยไม่ได้ไป แล้วพอดีเราก็มีภารกิจ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องทำ ปรากฏว่าหลังจากนั้นจี้กงก็ส่งข่าวมาบอกเราว่าได้เจออะไรยังไงคะ ที่ไปเขาวงพระจันทร์วันนั้นนะคะ
พระบาทของพระเจ้าพระองค์เรื่องสร้างองค์พระปฐมของเมืองละโวก็คือพระพุทธองค์องค์นี้ที่จะมาเปิดบารมีของวังของเจ้าปู่เพราะว่าต้องเชื่อมกับน้องเขา
อ่า
เพราะว่าการอธิษฐานที่สูงย่อมหนึ่งดึงพลังบวกของของสิ่งที่มีภพภูมิซ้อนอยู่ให้ปรับภพภูมิใหม่แล้วก็พระเนี้ยจริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่ใช่กฎของปู่เนี่ยก็อาจจะต้องซื้อต้นแบบเป็นแสนเป็นแสนต้นๆแต่ว่ากฎของปู่ต้องการให้อยู่ในเลขห้าหมื่นห้าหมื่นแปดคืออริยมรรคองค์แปดก็สำเร็จเพราะว่าพอลงมาไม่เท่าไหร่มาจำวัดที่วัดถ้ำโบสถ์น้องก็มาตามกฎของเบื้องบนน้องก็มาตามคำอธิษฐานว่าถ้าวันใดมีกุศลจิตร่วมที่เป็นลูกหลานขององค์พ่อพระองค์ดำถ้าเขาเป็นน้องในสายนักรบของปู่พระองค์ดำองค์พ่อพระองค์ดำเพราะน้องเขาเป็นลูกองค์พ่อพระองค์ดำ
อืม แล้วเขามาเจอ จี้กงที่ไหนตอนที่อธิษฐานจิตแล้วคะ
ก็เจอตรงตรงเยื้องๆตรงหน้าปู่ทวดอะค่ะ ก็เหมือนนั่งนั่งรอน้องอยู่
อืม
คือรู้ด้วยจิตว่าเขาต้องมา แต่ว่าก็
ค่ะ
น้องเขามาเจียมยานก่อน แล้วก็มาให้น้องบอกองค์พ่อว่าน้องมาแล้วนะอะไรเงี้ยท่านพ่อก็บอกว่าถ้าน้องมาแล้วต้องเชื่อให้น้องเปิดถ้ำบาดาล แล้วให้แฟนของน้องกับน้องดึงสายธรรมมาร่วมสร้างองค์พระปฐม ก็คือองค์
อืม
องค์พ่อเพชร
อืมค่ะ
นารายณ์ก็คือพระองค์ดำจันทร์แสนสิรินะคะ ก็คือเป็นองค์ปฐมเพื่อถวายบารมีขององค์ปู่อนันต์ด้วย เพราะว่าท่านเป็นเจ้าชายรามันของประเทศอินเดียที่มีทรงเครื่องราชแบบนี้
อืม ค่ะ
ปางเข้านิโรธสมัยบัติหมายถึงว่าเข้าฌานเข้าฌาน
อืมสาธุด้วยค่ะ
เป็นพระ พระพังหน้าปกระบูเพื่อเพื่อกอบกู้ธรรม แล้วก็เพื่อล้างอาถรรพ์ดวงบ้านดวงเมืองด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วแล้วกฎตรงเนี้ยต้องต้องร้อยหัวใจของธิดานาคีหรือนักรบของสายยานเพื่อมาเที่ยวงานให้ถวายองค์พ่ออนันตะ แล้วก็องค์ปู่องค์ย่าทุกๆองค์ทุกสายยาน เมื่อฉลองเสร็จพระวรกายของแม่ย่ามณีจันทราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนแสงหมด เพื่อเป็นสีแห่งราชากับราชินี
อืมสาธุค่ะ
ค่ะ
กลับมาอยู่ที่น้องผู้หญิงคนนี้นะคะอ่าอยากให้น้องแนะนำตัวนะคะชื่ออะไรนามสกุลอะไรคะ
อ่าชื่อกิติกันชิดพีค่ะหรือว่ามะเหมี่ยวค่ะ
อืมค่ะตอนนั้นมีเหตุอะไรจูงใจให้อยากมาสร้างพระพุทธรูปที่นี่คะ
อ่าตอนแรกอะค่ะที่มาเพราะว่าแฟนเขาอยากรู้ว่าในบริเวณลพบุรีเนี่ยมีองค์ดำแสงไหมอยู่ที่วัดไหน
อืม
หนูก็เลย search ก็เลยเจอคลิปของพี่แล้วก็เลยแบบลองมาดูอะค่ะก็ก็มาเจอสิ่งที่เจอก็คือ
อืม อืม อืมค่ะ มาเจอ
ปู่จีกง
อ๋อมาเจอพอดี
แล้วก็วิ่งไปทักท่านว่าอยู่ในคลิปของพี่สวรักษ์ใช่ไหม
อืมตอนนั้นจำได้ว่าเป็นชื่อคลิปอะไร
หนูจำชื่อคลิปไม่ได้ค่ะแต่ก็คือดูซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ไม่ได้จำชื่อคลิปดูเฉพาะที่พี่สัมภาษณ์อะค่ะ
อ๋อ รักข้ามภพ
อ่ะรักข้ามภพค่ะ
อ๋อก็คือรักข้ามภพ
ใช่
มันน่าสนใจนะชื่อมันแปลกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วตอนที่ดูเชื่อไหม
เชื่อนะคะบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะแล้วก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายรอบ
อืม อืมเพราะว่ารักข้ามภพก็เลยข้ามมาที่นี่เลยนะ <laughs> ข้ามจากจังหวัดอะไรมาที่นี่คะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อจากกรุงเทพข้ามมาที่นี่เลยมาที่ท่าหลวงลพบุรี
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนั้นพอดูคลิปเสร็จแล้วได้อธิษฐานจิตอะไรไว้ไหมคะ
อ่าแค่คิดว่า อยากเจอปู่จี้กง
อืม
ค่ะอยากเจอผู้หญิงคนนี้จังรู้สึกว่า
อืม
แล้วก็อยากเจอพี่เสาวลักษณ์
อืม
แบบทำยังไงถึงจะได้เจอ
ค่ะ
หนูก็ไม่คิดว่ามันมันเร็วมากเลยค่ะ
แล้วขออะไรไว้ไหมคะ?
ไม่ได้ขอค่ะแค่ขอแค่มาเจอองค์ดำแสนสิริใช่ค่ะ
ขอให้มาเจอ อ๋อ
แค่เจตนาที่มาก็คือขับรถมาเลยเพื่ออยากอยากมาไหว้ท่าน
อืม
แค่รู้ว่ามีท่านอยู่ที่นี่แล้วอยากมาไหว้นะคะ
แล้วพอมาถึงได้มาคุยกับจี้กงเกี่ยวกับเรื่องสร้างพระ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า
พอได้คุยแล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะสร้างได้เหรอ
อืม
คือคือไม่มั่นใจเลยค่ะว่าเพราะว่าตอนนั้นมูลค่าก็อยู่ที่เหมือนประมาณแปดหมื่นบาท
อืม ค่ะ
ที่จี้กงแจ้งว่าอยู่ประมาณแปดหมื่นนะแล้วก็ส่งมาให้อีกอยู่ที่แสนกว่าบาทนะเหมียวก็เลยคิดว่า
อืม
เราจะสร้างได้เหรอมันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ๆ
ก็เลยไปคุยกับลุงหล่อค่ะ
ค่ะ
ลุงหล่อก็เลยบอกว่าอ่าแล้วองค์ดำอะค่ะท่านสื่อผ่านแฟนว่าพระเนี่ยจะต้องเป็นนาคปกลพบุรีองค์พญานาคต้องเป็นสีดำองค์พระต้องเป็นสีทองคือสื่อขนาดนั้นเลยนะคะเขาสื่อผ่านแฟนแล้วแฟนก็เลยบอกแล้วเหมียวก็เลยบอกจะหาได้ยังไงเพราะว่าองค์พระนาคปกก็คือจะมีเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไปไปหาที่โรงหล่อของรุ่งเรืองอะค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอืมมีอีกองค์นึงนะแล้วเขาก็ส่งมาให้ดูก็เลยเอารูปเนี้ยค่ะไปให้แฟนดูเขาบอกใช่นี่แหละที่เขาต้องการ
อืม แล้วแฟนมีอะไรสื่อสารพวก เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ด้วยเหรอคะ?
เขาสื่อได้ค่ะเขาเหมือนหนูพูดไม่ถูกอะค่ะแต่เขาเขาแม้กระทั่งบทสวดต่างๆที่ตั้งตรงนั้นนะคะก็คือเขาสื่อผ่านแฟนว่าจะต้องเป็นบทนี้บทนี้เพื่อเอามาตั้งตรงนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็คุยราคากัน
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะแปดหมื่นไม่ไหวแน่เลยเราจะทำไหวเหรออยู่ๆอ่ะอ่าทางโรงหล่อก็เลยบอกว่ามีโลหะผสมนะอยู่ที่ห้าหมื่นแปด
อืม กลับกันเลย จากแปดหมื่น
ใช่
กว่าเป็น ห้าหมื่นแปด
ใช่หนูก็เลยบอกงั้นหนูไหว
อืม
ที่ห้าหมื่นแปดค่ะก็เลยปรึกษากับปู่จี้กงว่าได้ไหมคะถ้าจะเป็นห้าหมื่นแปดถ้าไม่ได้เป็นแปดหมื่นเขาก็เลยไม่ติดอะไรเขาก็เลยบอกได้พอได้ปุ๊บหนูก็เลยคิดเอ๊ะจะทำยังไงดีตังค์ไม่มีสักบาทเลยค่ะณตอนนั้นเป็นศูนย์เลยเพราะว่าประสบปัญหาแบบบริษัทก็เจอวิกฤตเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปบอกกับน้องสาวฉันอยากสร้างพระนะแต่ฉันยังไม่มีต้นบุญเลย
อืม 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 อืม
น้องสาวก็เลยถามกลับมาว่าต้องการเท่าไหร่บอกว่าสามพันเพื่อเอาไปมัดจำโรงหล่อน้องสาวก็เลยควักเงินสามพันบาทให้เลยค่ะก็เลยบอกว่าขอบคุณมากที่ที่เป็นต้นบุญให้
อืมสาธุด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากวันนั้นน้องสาวเขาบอกบุญต่อภายในวันนั้นนะคะได้เงินมาหมื่นกว่าบาท
โอ๊ย สาธุค่ะ <chuckles>
ค่ะแล้วก็ใช้เวลาสิบสองวันค่ะได้เงินห้าหมื่นแปด
ค่ะ โอ้โฮ อนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกนามด้วย
ค่ะ ค่ะก็เลย
เหลือเชื่อนะ
ค่ะแล้วก็ตอนนั่งสมาธิอะค่ะแบบอยู่ๆก็เห็น องค์พ่ออนันตนาคราชในนิมิตคือสว่างวาบเป็นสีทอง
อืม
ก็เลยอุทานขึ้นว่าพ่ออนันตนาคราช ก็เลยอธิษฐานว่าขอให้หนูทำสำเร็จนะคะ ขอให้หนูสร้างพระได้สำเร็จ สิบสอง วันแค่นั้นนะคะ ได้ ห้าหมื่นแปดพัน ครบตามองค์พระ
อืม
แล้วหนูก็เลยคิดว่า
เยี่ยมเลยค่ะ
ในเมื่อมีองค์พระแล้วกระถางธูปยังไม่มีเลย เงินถวายพระยังไม่มี
อืม
บายศรียังไม่มี อะไรยังไม่มี พอไปบอกเขากับร้านดอกไม้โอมฟลาเวอร์ค่ะว่า เอ่อ ต้องการบายศรีบม บายศรีเทพหนูไม่รู้จัก เพราะว่าปู่จะสื่อมาว่าต้องมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ ก็เลยไปถามเขา
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขารับเป็นเจ้าภาพให้
โอ้
หนูก็เลยได้บายศรีค่ะบายศรีพรหม
สาธุด้วยทุกคนเลย
บายศรีเทพมาแล้วก็เขาแถมฉัตรเงินฉัตรทองมาอีกหนึ่งคู่
อืม โอ้ เยี่ยมเลย
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เลยเงินตรงนั้นนะคะ ได้มารวมๆแล้วเกือบ เก้าหมื่น บาท
โอ้โฮสาธุ <chuckles>
ค่ะ สาธุค่ะ ก็คือเงินทุกอย่างก็ใช้ในการถวายพระใส่ซอง ถวายเพล ทุกอย่างเลยค่ะ
อืมค่ะ
ตัวหนูเองออกไม่เกิน ห้าพัน แค่นั้นค่ะ ทุกอย่าง แล้วก็คือเงินที่เหลือ ก็คือถวายพระทั้งหมดอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่แบบ
เยี่ยมเลยค่ะโอ้โฮ
ถวายทั้งหมด แล้วก็
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ ทางแฟนก็คือจัดทำล็อกเก็ตเพื่อเอามาถวายอะค่ะ เผื่อ
อืม
หลวง แล้วพระอาจารย์ท่านจะได้รับไว้แจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ cover ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
หนูก็ต้องขอบคุณสะพานบุญ หนูขอบคุณกับกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ทำให้ทุกอย่างสำเร็จไม่ใช่หนูคนเดียว
อืม ใช
เพราะ เพราะเพราะสายใยที่ทุกคน
่
ทุกคน
ค่ะ
เชื่อม แล้วหนูก็โทรมาหาแม่ชีตุ้ม ท่านก็เลยบอกว่าสิ่งที่ออกจากพระโอษฐ์แล้วยังไงก็สำเร็จ หนูก็เลยมีความมั่นใจในการที่จะทำให้สำเร็จ แล้วก็มีปู่จี้กงคอยบอกตลอดว่าต้องมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ มีทองมีอันนี้นะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านตามงานตลอด แล้วก็สำเร็จด้วยเพราะว่าท่านคอยช่วย
อืมค่ะ
คอยบอกตลอดทุกอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องเพราะว่าท่าน ท่านช่วยค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้เคยคิดจะสร้างพระเลยใช่ไหมคะ?
เคยคิดกับแฟนค่ะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก เราจะทำได้ยังไง
อืม
แค่นั้นเองค่ะ
ใช่
แล้วเป็นพระนาคปกด้วยนะคะ ที่อยากจะทำ แต่ก็เคยคิดกันไว้ว่า อยากทำเนาะ อยากทำเนาะ แต่อยู่ๆแบบ ก็เดี๋ยวก็
มันถึงเวลาใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
ใช่ มันถึงเวลาต้องทำ
ตัวแฟนเองก็งงว่าทำไมเรารับปากเขาง่ายจัง ตอนที่ เอ่อ ปู่จี้กงมาบอก เหมียวก็แบบไม่รับปากด้วย เพราะในใจคือฉันทำไม่ได้แน่นอน ก็เลยโยนไปให้แฟนนั่งคุยแทน พอคุยเสร็จกลับมา ฉันรับสร้างพระเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เขาก็เลยเขาเป็นคนรับ เป็นคนรับอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
ตอนนี้จะย้อนมาถามจี้กงอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า
ค่ะ
จี้กงทราบอยู่แล้วแหละว่ามีอะไรมาสื่อสารมาดลใจให้เขาทำแบบนี้บ้างไหมคะ?
คือน้องเขาเกิดวันอาทิตย์พลังบวกดีจิตของตั้งมั่นแล้วก็เขาก็มีกรรมฐานอยู่แล้วน้องเขาใจบริสุทธิ์
ค่ะ
คำว่าจิตบริสุทธิ์นี้มันทำอะไรได้เร็ว แล้วก็น้องเขาเกิดวันอาทิตย์เป็นลังลังแสงของพลังฤทธิ์ฤทธิ์ของนักรบอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นกฎของไตรภูมิว่าต้องเลือกของเลือดนักรบ เพราะว่าฤทธิ์ของเลือดคืออายาสวรรณนั่นคือฤทธิ์ของนักรบขององค์พ่อพระองค์ดำจันแสนสิริเพราะท่านสำเร็จท่านก็เลยบอกว่าองค์นี้เป็นเก้าราชาองค์นี้เป็นทุกๆอย่างเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งปู่เป็นทุกๆอย่างได้แต่ว่าปู่มุจลินมาเป็นปฐมเหตุสองแต่ก็คือหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าองค์องค์ปู่ย่ามาปฐมก่อน แล้วก็มาปู่มุจลิน
ค่ะ
เป็นองค์ปฐมสององค์ปฐมสามก็คือรัตนสูตรสามนี้แล้วน้องเขามีฤทธิ์ คำว่าสัจจะ ที่เกี่ยวกับเจ้าปู่เจ้าย่าแต่วาระที่เราลงมาจากเขาองค์พระจันทร์มันคือการเชื่อมยานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฐมหมดเลย
ค่ะ
พอสวดมนต์ไปขึ้นไปก็คือโดนโดนทดสอบหนักก่อนจะขึ้นไปเปิดเขาองค์พระจันทร์พรรษาที่สิบเจ็ดนี้ ก็เลยบอกว่าถ้ามีหน้าที่ของพุทธศาสนาทำให้สำเร็จฉันจะขอลาหน้าที่ตรงนี้จะไม่ทำตรงนี้อีกเลยจะเข้ากรรมฐานตลอดเลยแล้วทีนี้หลวงพ่อใหญ่องค์พระปฐมก็เลยบอกว่าทำไมใช้ วิสัจจะขนาดนั้นบอกว่าถ้าไม่ทำขนาดนั้นมันจะขึ้นไม่ได้เลยวันที่เก้า ที่เก้ามีนาต้องเอากองนักรบมาของอยุธยาก็คือกองทัพพระนเรศวรพระเจ้าตากกรุงธนบุรีก็คือน้องเข้ามาแล้วก็น้องมะเมียวเนี่ยก็จะเป็นเซตเซตสองอันอันนี้ปู่ย่าเป็นปฐมอยู่แล้วเซตสองเซตสองก็คือรวมพลังก็คือรัตนสูตรสาม ท่านก็เลยบอกว่านี่แหละคือหัวใจนี่คือหัวใจที่มีคุณธรรม เอาจิตวิญญาณสร้างด้วยสัจจะ ไม่ได้คุณค่าของเงินถ้าคำพูดแล้วพูดแล้วทำไม่ได้มันก็จะไม่เจอคำว่าศักดิ์สิทธิ์
คราวนี้อยากจะถามว่าพออยู่ดีๆเขากลับสนใจน้องเขากลับสนใจพระองค์ดำ องค์ดำแสนสิริจันทราเขามีอะไรเกี่ยวพันกับองค์ดำไหมคะ
ก็เป็น ลูกของพระองค์ดำ
กับใครคะ
กับแม่มณีจันทรา เพราะว่าทุกสิ่งอย่าง มันถูกลิขิตมาแล้ว
คนที่แปดแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่รู้มานี่มีแปดคนแล้วนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้
แต่คนที่แปดอ่ะจะมีอำนาจฤทธิ์บวกดีมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าคุณธรรมเขามีพลังบวกเชื่อมกับกองนักรบ พระองค์ดำเลือกว่าน้องมะเหมี่ยวคือลูกพ่อเลือดของพ่อฤทธิ์เร็ว
มิน่าเขาถึงอยากเจอ ท่านพ่อเขามาก เสด็จพ่อเขา
วันนั้นปกติคงไม่เคยอัญเชิญรูปลักษณ์ข้างในมาแต่วันนั้นพ่อพ่อองค์พ่อองค์ดำบอกว่าองค์นี้ไม่ใช่ฉันหรอกไม่ได้รอเลย แต่กงเอามาของกงอยู่ที่วิหารกงก็บอกว่าองค์พ่อไม่สามารถไปอัญเชิญร่างกายพระเขาก็เลยบอก
ใช่
ลูกเมียต้องเห็นรูปลักษณ์ของพ่อที่หล่อที่มีพลังที่มีอำนาจที่เขาถือหอกคาถาออกรบกับ
นี่แค่
ที่ตั้งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็เก็บไว้ข้างในเพราะพระองค์เขาห่วงเพราะว่ากายเขาจะไม่ค่อยคืออยู่ในวิหารเราไว้ในผมวิหารไง
ตอนนี้จี้กงเขาเอารูปเสด็จพี่องค์ดำเป็นรูปหล่อมาให้พวกเรา เดี๋ยวเราจะถ่ายให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วจะได้ถามจี้กงว่าได้มายังไงแบบไหน อันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆที่ น้องเขาก็มีความรู้สึกกับเราเช่นเดียวกันกับเรา ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราหนีพ่อเขามาเกิด ลูกเขาก็ต้องไม่พอใจที่พ่อเขาเสียใจ เพราะว่าเสด็จพ่อของเจ้าอ่ะพอเสียใจท่านก็บอกว่าต่อไปนี้ท่านจะเลิกรับบาตรบจาริกาแล้วก็มุ่งในการปฏิบัติธรรม ท่านจะไม่มีใครอีกแล้ว และจะปฏิบัติธรรมและจะตามหาแม่ให้เจอ จนกระทั่งชาตินี้ครบห้าร้อยชาติพอดี เป็นเวลาหลายหมื่นปีที่มาเจอกัน ถ้าดูรายการของเรานะคะ อ่า อี พี พิเศษ ตอนพิเศษตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ไปเรื่อยๆ น่าจะถึงเจ็ดหรือแปดประมาณนี้นะคะ จะรู้เรื่องราวหมดเลยว่าเป็นอะไรยังไง โดย เราขอเสด็จพ่ออนันตนาคราช มาสื่อให้จี้กงเนี่ย มาเป็นผู้มีญาณสัมผัสพิเศษ คุณปัทมพรศิริราชก็เลยมายืนยันให้เรา ซึ่งเราเป็นคนขอเสด็จพ่ออนันตนาคราชเอง แล้วก็มาเจอเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะจี้กงหรือคุณปัทมพรศิริราชผู้มีญาณสัมผัสพิเศษเนี่ยเป็นคนที่รู้จริงๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่เรามาที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาสจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆ และจี้กงจะเป็นคนมาไขปัญหาทุกอย่าง ตอนนี้ ลูกเหมียว เคลียร์ไหมคะ
เคลียร์
สว่างทุกอย่างเลยไหมคะ ทำไมถึงอยากรู้แต่เรื่องพระองค์ดำนักหนา
หนูอยากรู้หนูแบบ search ตลอดว่าที่ไหนมีองค์ดำหนูอยากไปหนูอยากไปอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
ใช่ นั่นแหละ การที่ที่แม่ถามเนี่ยว่า ทำไมถึงไม่สนใจแม่ เพราะแม่รู้ด้วยจิตแม่เองว่าการที่เราทิ้งเขามาทำให้พ่อเขาเสียใจ เขาก็ต้องรักพ่อเขา เขาไม่พอใจแม่แน่นอน
หนูไม่มองแล้วหนูก็ไม่ไหว้ด้วย
ใช่ ใช่ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละ
หนูลงรถมาถึงหนูไปเกาะแขนองค์ดำแล้วหนูก็ร้องร้อ่งร้องไห้ร้องไห้จนจี้กงมากอดถึงถึงหาย
ใช นั่นแหละใช่
แล้วก็คือแบบฮึบหายไปเองหนูก็งงว่า
มัน
ทำไมหนูเป็นแบบนั้น
คือตอนนี้
แต่หนูไม่มองแม่เลยไม่มองเลยไม่อยากเห็นเลย
ใช่ ตอนนี้คุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เราทำกรรมไว้ตั้งแต่อดีต ทำให้ลูกเราหลายๆคนที่เกิดมาในภพนี้ชาตินี้ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นพระราชธิดาพระราชโอรสของมณีจันทรา ซึ่งเป็นเราในอดีตชาติกับเสด็จพี่องค์ดำเนี่ย ถ้าดูคลิปนี้นะคะ แม่ขออโหสิกรรมแก่ลูกทุกๆคนเลยนะ ที่แม่ทำไม่ดีกับพวกเจ้าไว้ ทิ้งพ่อไม่พอทิ้งลูกอีก ตอนนี้มีแปดคนแล้ว น้องคนนี้เป็นคนที่แปด เนี่ย อีกเจ็ดคนเราก็รู้แต่เราต้องขออนุญาตก่อนว่าแต่ละคนจะให้เราเปิดเผยได้ไหม เพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล บางคนก็อาจจะไม่อยาก ให้ออกสื่อ เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้ เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีการควบคุม คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ หลายภพหลายชาติที่ผ่านมาทำให้แม่กับลูกมาเจอกันในชาตินี้อีก
แต่ก็ดีใจนะคะได้อโหสิกรรมให้กันจะได้ไม่มีอะไร
นั่นแหละ
ติด
ค่ะ
ติดกันแล้ว
ใช่ เพราะตอนนี้ องค์ดำแสนศิริจันทราท่านมาฝากจิตของท่านมาที่หัวใจของเรา และก็ฝากจิตของท่านไปอยู่กับ ท่านนี้ ท่านเขาเรียกว่าท่านพี่พระองค์ดำเรียกว่าท่านพี่
ค่ะ
คราวนี้ ท่านก็จะเข้าๆออกๆเดี๋ยวก็อยู่ทางนั้นอยู่ทางนี้อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่า สองดวงจิตแยกกันยังไงเราไม่แน่ใจ แล้วพอน้องบอกแค่นั้นแหละ ว่าอยากเปิดแค่นั้นแหละนึกอยู่ในใจเลย เอาแล้ว มาเจอลูกอีกแล้ว เพราะเสด็จพี่องค์ดำบอกแล้วว่า เดี๋ยวลูกเราจะมีอีก ลูกเราจะมีอีก จะมาอีกอะไรสักอย่างหนึ่งท่านบอกไว้
อ๋อคือเจอมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
หนูนี่คนที่แปด
แล้วพอบอกคนที่แปดอ่ะหนูอ่ะเกิดเที่ยงแปดนาที
อ๋อ
หนูเลยหนูแล้ว หนูก็เลยอึ้งว่าชีวิตหนูเกี่ยวกับอะไรกับการเลขแปด
เลขแปด อืม คราวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกครั้งที่เรามาร่วมบุญที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาส เราได้มาเจอจี้กงเมื่อไหร่นะคะ จะมีเรื่องราวแปลกๆให้เราได้รู้ได้สัมผัสอยู่เรื่อยๆเลย แล้วโอกาสนี้นะคะ พอมีโอกาสได้เจอลูกก็คือองค์ที่แปด ที่มาเกิด ตรงนี้ก็คือเราก็จะขออโหสิกรรมแก่เขา เพราะว่า เราทำไม่ดีกับเสด็จพี่องค์ดำไว้ แล้วก็ลูกๆไว้ก็คือความรักความหึงหวง เห็นท่านมีหลายบาทบจาริกา เราก็ไม่เข้าใจ เข้าใจผิด คิดว่า ท่านไม่สนใจเราแล้วอะไรเงี้ย แล้วเสด็จพี่องค์ดำก็พูดให้เราฟังเหมือนกันว่าตอนนั้นท่านออกรบอย่างเดียวเลย พอรบชนะปุ๊บเจ้าเมืองต่างๆก็ถวายธิดาให้ท่านก็ไปรบอีกไปรบอีกเงี้ย ท่านก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลเรา จนเราหนีออกไปท่านก็ไม่คิดเลยว่าเราจะจิตใจแข็งขนาดนั้น หนีไปทั้งๆที่ไม่ได้ล่ำลากันไม่ได้อะไรเลย อันนี้เราคุยกับสามีของเรา ซึ่งเสด็จพี่องค์ดำมาใช้จิตสื่อกับสามีของเรา และก็มาฝากดวง จิตของท่านไว้ที่หัวใจของเรา ซึ่งตอนนี้ได้โอกาสพอดีเลยที่เราได้มาเจอลูกของเราในอดีตชาติที่เกิดเป็นมนุษย์ แม่นะ ขออโหสิกรรมกับลูกด้วย ที่หนีพ่อมาเกิดแล้วก็ ทิ้งพวกเจ้าด้วย ทำให้หลายๆคนที่เป็นโอรสเป็นพระราชธิดาแม่ไม่พอใจแม่ อโหสิกรรมให้แม่นะลูก
หนูอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นค่ะ ถึงว่าหนูเห็นแม่แล้วหนูไม่อยากมอง
ใช่
หนูไม่อยากมองจริงๆ
นั่นแหละ ใช่ ลูกของแม่เป็นอย่างนั้นหมดเลย ทิ้งพ่อแล้วทำให้พ่อเสียใจ ลูกหลายคนไม่พอใจ
หนู หนูมาถึงหนูแค่ คือเกาะ เกาะแขนองค์พ่อแล้วร้องไห้
ใช่
ตลอด แต่หนูไม่อยากมอง แต่หนูไม่มอง หนูไม่มององค์แม่เลย
องค์นี้นะคะที่น้องเหมียวเขาเป็นต้นบุญที่หาสายบุญมาสร้าง พระปางนี้นะคะ เดี๋ยวอนุโมทนาบุญร่วมกันกับเรานะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
เวลาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาสที่นี่อย่าลืมช่วยค่าไฟวัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเงินสร้างบุญร่วมบุญด้วยนะคะ โมทนาสาธุด้วยกันค่ะ สาธุ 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 นี้เราก็มาทอดผ้าป่าที่วัดถ้ำโบสถ์ญาวาส ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มาเจอคณะญาติธรรมเยอะแยะเลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะคุณผู้ชม เป็นศาลาธรรมสังเวชที่เป็นสีแดงๆนะคะ ตอนนี้นะคะยังขาดปัจจัยในการ สร้าง เห็นไหมคะว่าจะมีแต่พื้นเปล่าๆนะคะ เวลามีใครมา จัดงานศพที่นี่นะคะ ก็จะไม่มีสำหรับพระนั่งเพื่อจะทำพิธีการให้ทางนี้นะคะ แล้วก็ญาติโยมก็ไม่รู้จะนั่งตรงไหนดีนะคะ เราก็เลยอยากจะขอเป็นสะพานบุญให้กับสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ในการนี้เราจะแจ้งชื่อเบอร์โทรของวัดที่นี่ให้นะคะ โทรมาสอบถามได้ แล้วก็สาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าโอนเงินมาแล้วนะ เราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ ส่วนท่านใดที่ ต้องการมาสัมผัสที่นี่นะคะ ที่นี่มีเรื่องราวแปลกๆ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ที่เราสัมผัสได้นะคะ แล้วหลายๆคนไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ ให้มาเที่ยวมาสัมผัสที่นี่ก็ได้นะคะ วันนี้ ถึงตอนท้ายรายการแล้วนะคะ เราไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ